สวัสดีครับ FC คนอีสานบ้านนาหากินช่างบัติบ้านหินขัน ได้ลงคลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของหินดักแด้ครับ ที่ผมได้โพสต์ลงไปเที่ยวก่อนนะครับ นี่ผมให้เบิ่งชัดๆ เลยครับ ผมได้แกะออกจากกรอบของผมให้เบิ่ง ให้ FC เฮาได้เบิ่งคักๆ ชัดๆ เนาะครับเนาะ นี่เป็นหินดักแด้ที่ผมได้มาจากอำเภอคำชะอีกับหลวงปู่อุ่นนะครับเนาะ ช่วงผมยังเป็นวัยรุ่น แล่นกับข้าวอยู่สมัยนั้นนะครับ แต่เพิ่นหาปัจจัยสร้างโบสถ์เพิ่น แต่ในซุมื้อมันก็ได้สร้างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ วัดป่าวงพระจันทร์นะครับ ใกล้ๆ กันกับบ้านของมนต์สินคำสร้อย บ้านไซละแหลงแหละครับ วัดป่าวงพระจันทร์บ้าน ครับ นี่ครับ ของช่างบัติบ้านหินขัน ช่างบัติแพงกะยานะครับเนาะ นี่เนาะ ได้ให้ลงเบิ่งคักๆ เนาะครับเนาะ เที่ยวนี้ เบิ่งคักๆ ว่าอายุจักล้านปีแล้วครับ นี่ครับ คือด้านหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวด้านหลังผมสิปีนให้เบิ่ง ด้านหลัง ปีนให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ด้านหลังปีนให้เบิ่งชัดๆ เลยครับ ถ้าผู้เพิ่นมีความรู้เพิ่นก็อาจสิเบิ่งออกว่าจักล้านปีมาแล้ว นี่ครับ <coughs> บ่ค่อยสบายปานใด และก็องค์ต่อไปนะครับ นี่ก็ผมได้แกะออกจากกรอบ คือว่าหลวงปู่สวงนะครับ นี่ หลวงปู่สวง แต่เพิ่นสร้างรุ่นใดผมก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดครับ หลวงปู่สวง ฮู้แต่ว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ แต่ว่าเพิ่นสร้างมาจักเหรียญจักรุ่น ผมก็บ่ค่อยอันนั้น ผมเป็นคนจังหวัดมุกดาหารเนาะครับ ครับ นี่ครับ ด้านหน้าหลวงปู่สวงนะครับ ให้เบิ่งชัดๆ เลยครับ นี่ ให้เบิ่งชัดๆ เลยนะครับ ผู้คนมีความรู้ เซียนพระเพิ่นก็อาจสิฮู้ดีเนาะครับเนาะ นี่ครับ ด้านหลังเนาะครับเนาะ นี่เนาะ ด้านหลังให้เบิ่งชัดๆ แน่ พอดีมื้อนี้บ่ได้ไปทำงานเนาะครับ มื้อวานเทพื้นเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้อยู่บ้านเนาะครับ ลมก็แฮงแหน่จักหน่อย ด้านหลังเนาะครับเนาะ มานี่เหรียญต่อมาเนาะครับเนาะ เหรียญต่อมาผมสิเอาจากหลวงปู่สวงเลยล่ะ อันนี้เหรียญนี่เป็นเหรียญหลวงปู่คำพันธ์นะครับ วัดธาตุมหาชัยนะครับเนาะ หลวงปู่คำพันธ์ให้เบิ่งชัดๆ เนาะครับ เป็นเหรียญรุ่นเท่าใด ผมก็ศึกษามาคร่าวๆ แต่ว่าก็บ่แน่ชัดว่า พ.ศ. เท่าใดเพิ่นสร้างนะครับ เหรียญนี้ แต่รุ่นก่อนๆ ผม เหรียญรุ่นฝาบาทนะ ผมก็ได้ให้พี่ชายผมไปอยู่อุดรธานีนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เหรียญด้านหน้า หลวงปู่คำพันธ์ วัดธาตุมหาชัยเนาะครับเนาะ นะครับ สร้าง พ.ศ. เท่าใดมันก็บ่ค่อยเห็นชัดปานใดครับ มันบ่มีกล้องให้ FC เฮาได้เบิ่งคักๆ เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมสิได้เอาออก เอาหลวงปู่ลือ เหรียญหลวงปู่ลือ รุ่นไก่แจ้เนาะครับเนาะ สิเอาออกจากกรอบให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่คำพันธ์ ต่อมานี่ก็ อันนี้ผมบ่ฮู้ว่าสร้างอยู่วัดใดเนาะครับเนาะ รูปหล่อพญานาคนี่ บ่ฮู้ว่าสร้างใด ได้รวบรวมมาให้ FC เฮาได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ให้พิจารณาเบิ่งผู้เพิ่นฮู้นะครับ อันนี้คือรูปหล่อพญานาคครับ รูปหล่อพญานาคนะครับเนาะ รูปหล่อพญานาค จักเพิ่นสร้าง พ.ศ. เท่าใดผมก็บ่แน่เนาะครับ ผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็ขอไอ้คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ แต่ละเหรียญนะครับ คอมเมนต์มาให้ผมเบิ่งแหน่ ผมจะได้ศึกษาต่อไปเนาะครับเนาะ ขอ FC เฮามีโอกาสหน้า ผมสิได้ มื้อนี้คิดว่าผมสิได้ไปมุดยิงปลานะครับ ถ้าอากาศมันสิร้อนๆ จักหน่อยประมาณบ่าย 2 ผมสิได้ไปมุดยิงปลาอยู่ห้วยทมอยู่นะครับเนาะ ถ้าน้ำมันบ่ขุ่น ไปมุดยิงปลาโดนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้ FC เฮาได้เบิ่งต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคนอีสานบ้านนาหากิน ช่างบัติบ้านหินขันแหน่เด้อครับเด้อ ขอขอบคุณครับที่ติดตาม